กูยกขึ้นอีก มันต่ำพอดู
เป็นจั่งใดวะ เมื่อกี้แข่งกัน เป็นจั่งใด
โอ้ โอเคอยู่
โอเควะ รถไผแฮง รถไผบ่แฮงนี่
อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ อันผู้เบิ่งผู้ดูตัดสินใจเองกัน
ทางนี้เด้ซะ รถทางแฮงบ่
อันนี้พอได้ดึงคันเร่งไว้บ่อยู่เสียว
คันเร่งแฮงบ่
โอ้ น้ำมันนี่ซื้อจากไส ดำๆ นี่นะมึง ดำๆ นี่ซื้อมาใช่ปะ
ดำๆ นี่บ่ โอ้ คักๆๆ คักหลาย คักหลาย
ไม่ได้นี่
ยังนี่ใช่
ไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ บอกว่ามันหลุดออก
หลุดออกบ่
บ่หวานนะ นี่คือว่ากระบูแต้งเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาจากอเมริกาพุ้นนะ
ไกลเลยตรงนี้
ไกลวะ
ไกล
ครับ วนในพัน
ถังน้ำมันนี่มาจากไส ถังน้ำมันนี่
ถังน้ำมันเก็บตามคลอง
ตามคลอง เออ
คลองน้ำ
สายนี่ สายน้ำมันนี่มาจากไส
เดิมๆ จากโรงงาน
จากโรงงานบ่ ล้อเด้เนาะ ล้อนี่สั่งมาจากไสเนาะ ล้อนี่
โอ้ สั่งมาจากไทยเลย
มุกดาหารนี่
มุกดาหาร
ใส่วะ
ใช้เวลาส่งข้ามมาเนี่ย 7 มื้อ 7 วัน
บ่
7 มื้อ 7 วัน
โซก 7 มื้อ 7 คืน โซกได้ซะ โซกได้ซะ
โซกนี่
โซกจากโรงงาน
โรงงาน
โซกนี่มี
สั่งพิเศษเลย สั่งพิเศษเลย
สั่งพิเศษบ่ ใส่ไข่บ่
ใส่ไข่
นั่นบ่ซะ ท่อได้ซะ ท่อได้ซะ ท่อนี่ ท่อนี่ ท่อตัวนี้มาใช้ท่อตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้บ่
เออ
แปลงใส่อันนี้
แปลงใส่บ่
ให้มันลั่น
โอ้ ให้มันลั่น
ต้องผ่อนสี
หน้าตาไปแต่งนั่น หน้าตาเนาะ ให้คือเก่าเนาะ
เดิม
โอ้
ๆ เป็นท่านผู้ชมแม่เงียงแล้ว ตั้งนี้
เอาคันนี้คือยกล้อแล้วคันนี้ โซกนี่
คันนี้บ่ต้องห่วงนะคัน
เอ้ย ตานี่มาจากไสตานี่
ตานี่ โอ้ ตานี่บ่ สั่งพิเศษมาจากกันกรุงเทพมหานครเนาะ
บ่
ใช้เวลาการจัดส่งก็ 7-8 มื้อพุ้นแหละฮอด
บ่ โอ้ คาบิวนี่คาบิวแต่งบ่ คือว่ามาจากมันเองนะ
โอ้ คาบูนี่เปิดลายบ่ได้ น้ำมันหยดนี่มันกินน้ำมันหลาย
คาบูบีด
บ่ ถังน้ำมันนี่ก็ข้อยสงสัยเด้เนาะ คืองามแต่มาจากไสเนี่ย
ถังน้ำมันนี่สั่งมาจากอันแพนต้า
แพนต้าเลยวะ
แพนต้าพุ้นได๋
ตัวนี้ตัวหยังเนี่ยตัวนี้
โอ้ ตัวนี้
เอานี่
จักยี่ห้อหยังวะนี่ ตัวนี้อลูมิเนียมตัวนี้
บ่
สั่งพิเศษ
โอ้ เบาะนี่เด้ซะ
โอ้
เออ เบาะนี่เฮ็ดเองเลยบ่เนี่ยวะ
โอ้ หาใส่บ่ได้มีนะนี่ ซื้อยาก หาซื้อยาก
บ่ เฮ็ดเองเลยบ่ เบาะนี่ โอ้
หาซื้อยากนะตัวนี้
งามเลย งามเลย
นั่นขอรีวิวท่อ
รถท่อบ่ ท่อนี่มาจากไสท่อนี่
จำกัด จำกัดยุงลาย
โอ้
และชนิดสัตว์อื่นๆ บ่ต้องห่วง ขี่ไปนี่แมงไม้แมงตอกอะ เป็นมดยังนี่ตาย
ขอฟังเสียงได้บ่ท่อนี่
ได้ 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 ได้
เป็นเจ นี่เป็นเจเลย
ตาลางใครที่ขอทางอะนะ
อันนี้สั่งมาจากไสเนาะ คืองามแท้
สั่งมาจากอันออสเตรเลีย
บ่
ออสเตรเลีย
โอ้ มาไกลเลยเนาะ
มาไกลได้ มาไกลได้
ของคันนั้นได้ซะ
อันนี้มาจากอเมริกา
อันนี้มาจากอเมริกาเลยบ่
อเมริกา
ท่อบ่
เออ
ท่อ
ท่อโช้ค
โช้คบ่
เน้นมาพุ่นเลย
โช้คนี่ของแท้หรือว่าโช้คนี่
ของแท้ งามงามไทย
โอ้ งาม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  รถเจ้านี่งามแหละ
คน
ฮะ
คนได้ซะ
คนบ่ปานใดละ <laughs> รถสงามแล้ว
บ่ว่าเสียงท่อมาจากอเมริกา
เออ ฟัง ฟังอะไร ฟังอะไร เอา สตาร์ทนะ สตาร์ทนะ เครื่องลั่นแล้วนี่ แถวบ้านนี่คุ้มอยู่ผู้เดียว